ฮัลโหล พบกับอีนะคะใน Channel Maeban Condo นะคะ วันนี้เราจะได้แกะแพ็กเกจของใหม่สักทีหลังจากรีวิวของเก่าที่แบบแกะไว้แล้วมาตั้งนานนะคะ จริงๆแอบซื้อของไว้เยอะมาก แต่ว่าต้องมารีวิวทีเดียว แล้วก็แอบรีวิว เพราะว่าเดี๋ยวแฟนรู้ว่าแบบมันซื้อของเยอะมาก ส่วนกล่องนี้เป็นอะไรไม่รู้จำไม่ได้ แล้วมาแกะดู จืด กล่องเนี่ยแกะเสร็จแล้วนะคะ ก็ แยกเอาไว้ให้ดี แล้วก็ ให้แม่บ้านเขาเอาไปรีไซเคิลได้นะคะ ทายสิว่าอะไร มันคือที่วางกระดาษทิชชู่แบบยาวนะคะ อันนี้ก็ น่าจะ 29 บาทค่ะ ไม่แพง แล้วก็ ถามว่าจะเอามาวางไว้วางกระดาษทิชชู่แบบยาวหรือเปล่า เปล่า มันจะไปทำอย่างอื่นอีกแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะเอามาทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะใน Channel YouTube มาติดตามดูกันนะคะ